ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ แก่ คนปลูกยางทุกๆ คน วันนี้ผมมาแนะนำวิธีการใส่ปุ๋ยยางเหล็ก ก็ผมใส่ปุ๋ยยางเหล็กใช้สูตร 11 45 เนี่ย แถวยางไม่จำเป็นต้องถาก ก็ผมใช้วิธีการตัดหญ้าและก็ฉีดยา เนี่ย ถ้าโคนบางทีถ้ามันเป็นรอบวง มันเป็นกระทะ เองกระทะ เราจะตัดรากออกไป ไม่จำเป็นเลย ใช้วิธีการตัดหญ้าแล้วก็ฉีดยา พอหญ้าขึ้นฉีดยาเนี่ย เราใส่ไม่จำเป็นต้องใส่มาก ใส่ปุ๋ย ต้นประมาณราว 6 เดือนนี้ เราใส่ประมาณราวกำเล็กๆ ใส่ประมาณเนี่ย ประมาณราวห่างจากโคนต้นประมาณราวคืบ เนี่ย ประมาณราวคืบ เนี่ย ไม่จำเป็นต้องใส่เยอะ ใส่บ่อย ใส่น้อยดีกว่าเนี่ย ใส่ประมาณเนี้ย เนี่ย ประมาณราวกำ ประมาณ ไม่จำเป็นต้องไอ้ใช้ชั่งน้ำหนัก ก็ให้พอเป็นแนวทาง แค่วิธีการใส่ปุ๋ย ก็เพื่อนๆ ไม่รู้ แต่ก็ผมเนี่ยใช้วิธีเนี่ย ก็ขอสวัสดีตาเนี่ยก่อนวันนี้